สวัสดีครับแฟนๆ Tangsan ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ANIME Tangsan เรามารับชมกันได้เลยครับ ฮัวหยู่เฮ่ารีบวิ่งไป เขาสัมผัสได้ว่ารัศมีแห่งการฆ่านั้นอ่อนลง เมื่อเขาปลดปล่อยพายุหิมะ และเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ฮัวหยู่เฮ่ามีความรู้สึกว่าเขาควบคุมสวรรค์และโลก นี่คือสิ่งที่เป็นเหมือนพระเจ้าหรือไม่ สภาพแวดล้อมของฮัวหยู่เฮ่าค่อยๆ กลายเป็นภาพลวงตา แต่ทุกสิ่งรอบตัวเขาเป็นป่าที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ต้น ราวกับว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลย ฮัวหยู่เฮ่ามั่นใจว่าเขาจะเดินทางข้ามแม้แต่ป่าใหญ่ชิงโตด้วยความเร็วสูงสุดในปัจจุบันของเขา แต่ป่าแห่งนี้ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เขาปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา แต่สิ่งที่เขารู้สึกได้คือต้นไม้และพืชพันธุ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฮัวหยู่เฮ่าหยุดเมื่อเขาไม่สามารถรู้สึกถึงรัศมีแห่งการฆ่าจากข้างหลังเขาได้อีกต่อไป เขาทรุดตัวลงกับพื้น และเมื่อเขาหันหลังกลับเขายังติดอยู่ในป่ากว้างใหญ่ แต่รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของพ่อตาของเขาไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป ชีวิตของฮัวหยู่เฮ่าปลอดภัยชั่วคราว แต่เขาทำได้เพียงหัวเราะอย่างขมขื่นกับสถานการณ์ของเขา เขามีพ่อตาที่มีอำนาจและเอาแต่ใจเช่นนี้ เขาจะค้นหาทางหูโถงได้อย่างไร นอกจากนี้พ่อตาของเขาคือผู้คุมกฎอาณาจักรแห่งพระเจ้า ในขณะที่เขาเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้า เขายังไม่คุ้นเคยกับทุกสิ่งรอบตัว และแทบไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ ข้าควรทำอย่างไรต่อไป เขาอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ เขาอาจตกอยู่ในอันตรายได้ทุกเมื่อ ฮัวหยู่เฮ่าได้ผ่านปัญหามากมายเพื่อที่จะได้เป็นพระเจ้า แต่ถึงตอนนี้เขาก็รู้สึกหมดหนทาง ฮัวหยู่เฮ่าหัวเราะอย่างขมขื่นขณะที่เขาเดินไปข้างหน้า ไม่ว่ายังไง เขาต้องออกจากป่าแห่งนี้ก่อนสิ่งอื่นใด เขาไม่กล้าบินเหนือมัน เพราะมันจะทำให้เขาเปิดเผยได้ง่ายเกินไป ดูเหมือนจะมีพลังลึกลับอยู่ภายในป่าแห่งนี้ และแม้แต่ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ไม่อาจไปถึงไกลออกไปได้ ฮัวหยู่เฮ่าไม่รู้ว่าเขาเดินมานานแค่ไหน เมื่อแผ่นดินต่อหน้าเขาว่างเปล่าและกว้างขวางขึ้น ทะเลสาบเล็กๆ ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ฮัวหยู่เฮ่าตกตะลึงชั่วขณะเมื่อเขาเห็นทะเลสาบแห่งนี้ เพราะเขาตระหนักดีถึงความประหลาดใจของเขาว่าทะเลสาบแห่งนี้คล้ายกับทะเลสาบแห่งชีวิตในป่าใหญ่ชิงโตมาก รอ ดวงตาของฮัวหยู่เฮ่าไหลด้วยความประหลาดใจ เพราะเขาตระหนักว่ามีลานเล็กๆ ริมทะเลสาบ มีบ้านไม้สามหลังในลานนั้น และไม่ใหญ่มาก แต่ทว่าพวกมันมีความสลับซับซ้อนและวิจิตรบรรจง และที่ตั้งของพวกเขาริมทะเลสาบในป่านั้นดูงดงามและเป็นบทกวีอย่างยิ่ง มีบ้านและนั่นหมายความว่ามีคน ฮัวหยู่เฮ่ารีบก้าวไปที่บ้านไม้เหล่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามีพระเจ้าองค์ไหนอยู่ที่นี่ แต่การถามใครสักคนเกี่ยวกับอาณาจักรแห่งพระเจ้า ก็ยังดีกว่าการพยายามค้นหาสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง นั่นเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเขาทำให้ผู้คุมกฎขุ่นเคือง ฮัวหยู่เฮ่าถามเมื่อเขามาถึงลานบ้าน ทักทาย มีใครอยู่ที่นี่ไหม ฮัวหยู่เฮ่าถามสองสามครั้ง ก่อนที่ประตูบ้านไม้ที่อยู่ตรงกลางจะเปิดออก และมีคนเดินออกมา เขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายคนนี้มีผมสีทองและโครงร่างที่แข็งแรง เขามีใบหน้าที่ดูธรรมดาและไม่อวดดี และเขาดูอายุเกิน 30 ปีเล็กน้อย รัศมีที่เก่าแก่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ออกมาจากชายผู้นี้ขณะที่เขายืนอยู่ตรงนั้น และเขาเป็นเหมือนภูเขาที่สูงตระหง่านที่จะข่มขู่ผู้พบเห็น ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฮัวหยู่เฮ่าดูเหมือนจะพบว่าคนนี้คุ้นเคยเล็กน้อย เขารู้สึกเหมือนเพิ่งเห็นพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่า ดวงตาของฮัวหยู่เฮ่าเฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อ และเขาก็จดจ่อและตระหนักว่าเขาประหลาดใจที่ชายผมทองคนนี้มีรูม่านตาทั้งสองข้างเหมือนของเขาด้วย เข้ามา เสียงของชายผมทองนั้นลึกและหนาแต่ก็มีเสียงกระทบกัน ประตูลานบ้านเปิดออกเมื่อหัวอยู่เฮาก้าวเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แต่ทว่าดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ใบหน้าของชายผมทองตั้งแต่ต้น และดูเหมือนเขาจะคาดเดาอะไรบางอย่างในใจ แต่เขาไม่สามารถยืนยันทฤษฎีของเขาได้จริงๆ เขามาที่นี่แล้วงั้นเหรอ ในขณะนั้นได้ยินเสียงอื่น เสียงนี้เย็นชาเล็กน้อย แต่สัมผัสได้และไพเราะอย่างยิ่งมีความอ่อนโยนผสมกับความเยือกเย็นของเสียง อีกคนก้าวออกมาจากกระท่อมไม้ ผมสีดำปลิวไสวอยู่ข้างหลังเธอ และชุดสีดำเรียบง่ายของเธอ ดึงความงามและความสง่างามของเธอออกมา ดูเหมือนว่าเธอจะอายุประมาณ 28 หรือ 29 และร่างกายของเธอก็เป็นผู้ใหญ่มาก ในขณะที่รูปร่างหน้าตาของเธอก็งดงาม ความหนาวเย็นแผ่ซ่านออกมาจากดวงตาที่สวยงามของเธอ แต่ดวงตาของเธออ่อนโยนมากขณะที่เธอมองหัวยูเฮาพวกเขายังมีความเมตตากรุณา เจ้าต้องเป็นยูเฮาใช่ไหมหญิงผมดำยิ้มขณะพูดหัวยูเฮาพยักหน้า แต่ดวงตาของเขาดูเหมือนจะหายไปเล็กน้อย ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมา และเหลือบมองชายผมสีทองขณะที่เธอหัวเราะคิกคัก เขาต้องแข็งแกร่งกว่าท่าน เขาเป็นเทพเจ้าชั้นหนึ่ง เขายังคงเป็นลูกหลานของข้า ชายหนุ่มผมทองกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ดวงตาของหัวโยเฮาแข็ง ในขณะที่เขายืนยันการคาดเดาของเขาทันที ท่านเป็นใคร ชายหนุ่มผมทองจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เร่าร้อนและเป็นประกาย ข้าชื่อไต้มู่ไปและนี่คือภรรยาของข้าจูจูซิง ไต้มู่ไปกับจูจูซิงนั้นเหรอ แม้ว่าหัวดูเฮาจะมีการคาดเดาของตัวเองอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเลือดไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดเมื่อเขาได้ยินชื่อของพวกเขาหัวอยู่เฮาเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้า แต่ผู้คุมกฎกำลังติดตามเขา และเมื่อเขาว่างเปล่าและทำอะไรไม่ถูกจู่ๆเขาก็ได้พบกับบรรพบุรุษของเขา ใช่ บรรพบุรุษของเขาย้อนกลับไปเมื่อโรงเรียนซือไรเคอร์ยังเป็นสถาบันขนาดเล็กที่มีแนวคิดเมื่อหมื่นปีก่อน พวกเขามีเพียงแค่สัตว์ประหลาดที่ลงทะเบียนเท่านั้นไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ย้อนกลับไปในตอนนั้นเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์รุ่นนั้นถือกำเนิดขึ้นและสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปจากนั้นโรงเรียนซือไรเคอร์ก็ถือกำเนิดขึ้น และสำนักถังก็ปรากฏตัวขึ้น ผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์รุ่นนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยต้องเป็นถังซาน ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นทั้งเทพสมุทรและเทพอสุราแต่ทว่าอีก6คนมีความโดดเด่นเท่าเทียมกัน คนที่ผู้อาวุโสที่สุดในรุ่นนั้นของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ที่แม้แต่ถังซานยังต้องเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ เขาคือไต้มู่ไป ผู้คนรู้จักเขาในฐานะปีศาจพยัคฆ์ขาว และเขาเป็นคนแรกของพรหมยุทธพยัคฆ์ขาวพรหมยุทธพยัคฆ์ขาวสืบทอดมาจากตระกูลไต้และพยัคฆ์ขาวไต้เฮาซึ่งเป็นพ่อของหัวยูเฮาก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่ยังหมายความว่าถ้าชายผู้นี้เป็นปีศาจพยัคฆ์ขาวไต้มู่ไปจริงๆแล้ว เขาก็เป็นบรรพบุรุษของหัวยูเฮา ตูตูซิงเป็นอันดับที่ 6 ในเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นนั้น และผู้คนรู้จักในชื่อวิลันโลกันบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุด นอกจากถังซานในเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นนั้นคือไต้มู่ไปอย่างไม่ต้องสงสัย ตามตำนานเล่าว่าไต้มู่ไปได้กลายเป็นพระเจ้าแล้ว และเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากมีลูกชายและลูกสาวหัวยูเฮาได้ยืนยันตำนานนี้อย่างไม่ต้องสงสัยในขณะนี้หัวยูเฮาวิ่งเข้าไปในที่ของญาติของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเขาและความรู้สึกนั้นช่างวิเศษเหลือเกินหัวยูเฮาปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยไม่รู้ตัวและขยายไปยังไต้มู่ไปและตูตูซิงไต้มู่ไปขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไร หัวหยูเฮ่าเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่เขาไม่สามารถดำเนินการอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าได้ เขาจะอับอายจริงๆ ถ้าเขาจำบรรพบุรุษผิดได้ ดังนั้นเขาจึงต้องรู้สึกไปเอง สายเลือดที่สืบทอดมาจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และหัวหยูเฮ่าก็คุกเข่าลงและคำนับในเวลาต่อมา น้ำเสียงของเขาตื่นเต้นมากจนตัวสั่นขณะที่เขาพูดว่าคารวะบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองของข้า ข้าคือหัวหยูเฮ่า เจ้าควรถูกเรียกว่าไต้หยูเฮ่ามิฉะนั้น เจ้าจะเรียกข้าว่าเป็นบรรพบุรุษของเจ้าได้อย่างไร ไต้มู่ไปดุไต้หยูเฮ่างั้นเหรอชื่อนั้นแตกเข้าไปในหัวใจของหัวหยูเฮ่าและทำให้เขาตกตะลึงชั่วขณะ ใช่ข้าควรถูกเรียกว่าไต้หยูเฮ่าแต่ข้าสามารถเรียกตัวเองว่า ความทรงจำเก่าๆแวบเข้ามาในหัวของเขา ว่าแม่ของเขาเลี้ยงดูเขาด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานอย่างไร เมื่อตอนที่เขายังเด็ก และเธอถึงแก่กรรม และในที่สุดก็ถูกฝังในที่สุด ความเจ็บปวดรุนแรงปะทุขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจ ไม่ว่าเหตุผลใดจะบอกเขา และการที่เขาไม่สามารถรุกรานบรรพบุรุษของเขาในเวลาเช่นนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นและโต้กลับไม่ข้าแซ่ข้าคือหัว ไม่ใช่ไต้ เจ้าพูดอะไรหนวดเคราของไต้มู่ไปวูบวาบและรัศมีที่น่ากลัวอย่างเหลือเชื่อก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา ไต้มู่ไปเป็นเทพชั้นสองและหัวอยู่เฮ่าเป็นเทพชั้นหนึ่งแต่เขาก็กั้นหายใจจนแทบหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับ Tangsan อีกครั้งหัวอยู่เฮ่ากัดฟันและจับไว้อย่างเจ็บปวดแต่ไม่ได้พูดอะไร แต่ทว่ามีเพียงความดื้อรั้นในสายตาของเขาและนั่นคือคำตอบของเขาดวงตาของไต้มู่ไปเริ่มเย็นชา เจ้าไม่รู้จักบรรพบุรุษของเจ้าหรือไม่ การแสดงออกของหัวอยู่เฮ่าก็เย็นลงเช่นกัน เขาได้ตัดสินใจในช่วงเวลาเหล่านั้น มีบางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่บางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้ชั่วนิรันดร์นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าทำแต่ทว่าแซ่ของข้าสามารถตามแม่ของข้าเท่านั้น แม่ของข้าเลี้ยงดูข้าด้วยความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานมากมายตั้งแต่เกิดตราบใดที่มีอาหารอร่อยอยู่ในบ้าน เธอจะให้มันกับข้า และเธอก็กินอาหารที่มนุษย์ไม่ควรกินอย่างเงียบๆ ข้าคงตายไปนานแล้ว ถ้าไม่มีแม่ แล้วถ้าจำบรรพบุรุษได้จะมีประโยชน์อะไร ข้าสามารถแยกตัวเองออกจากความเกลียดชัง และการแก้แค้น แต่แม่ของข้าไม่อยู่อีกต่อไปเมื่อข้ากลายเป็นผู้มีอำนาจดังนั้น สิ่งเดียวที่ข้าทำได้ เพื่อเธอคือมีชีวิตอยู่ต่อไป และส่งต่อแส้ของเธอดังนั้น แส้ของข้าคือหัว และแส้นี้จะไม่มีวันเปลี่ยนเว้นแต่แม่ของข้าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา และบอกให้ข้าเปลี่ยนมันเอง หมอยูเฮาพยายามจะพูดในตอนแรก แต่รัศมีของตัวเองเฟื่องฟูมากขึ้น ในขณะที่เขาพูด และเขาก็ลุกขึ้นจากพื้นดินไปจนสุดทาง ในขณะที่เขารับแรงกดดันมหาศาลของไต้มู่ไปหมอยูเฮาไม่ได้สับคำพูดของเขา และทัศนคติของเขาก็เด็ดขาด ไต้มู่ไปกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เจ้าทำให้ Tangsan ขุ่นเคือง และเขาจะไม่ให้โอกาสเจ้า แม้แต่ครั้งเดียว หากไม่มีเรา เขาอาจจะฆ่าเจ้าด้วยซ้ำถ้าแส้ของเจ้าคือหัว เจ้าสามารถแย่งชิงได้ เจ้าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลไต้ และข้าจะไม่ช่วยเหลือเจ้าเลย เจ้าจะพบว่าตัวเองไม่มีที่ไปในอาณาจักรแห่งพระเจ้า และเจ้าจะต้องทนทุกข์กับการตัดสินของ Tangsan หัวใจของหัวยูเฮ่าเย็นลง เขาหัวเราะเยาะเย้ยตัวเอง และถอยกลับไปสองสามก้าวก่อนจะคุกเข่าอีกครั้งและก้มหน้าเข้าหาไต้มู่ไปและตูตูซิง เมื่อไต้มู่ไปและตูตูซิงคิดว่า เขากำลังจะเปลี่ยนใจหัวหลิวเฮาก็ลุกขึ้นยืนตรงในขณะที่เขาหันหลังและก้าวออกจากลานบ้านหัวหลิวเฮาไม่ได้ลังเลเลย และเขาก็ไม่เล่นด้วย เขาเต็มใจที่จะเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกมากกว่า ที่จะเป็นความกตัญญูและความรักที่มีต่อแม่ของเขา หยูเฮ่าจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังเขา เสียงนี้เต็มไปด้วยความหลงใหล และมันยังเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นไม่รู้จบ ร่างกายของหัวยูเฮ่าสั่นเมื่อได้ยินเสียงนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว และเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะที่เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เขายังคงมึนงงในขณะที่เขาค่อยๆหันกลับมา และร่างกายของเขาก็สั่นอย่างต่อเนื่องทั้งๆที่เขามีทัศนคติที่แน่วแน่ ประตูบ้านไม้ทางด้านซ้ายสุดเปิดออก มีผู้หญิงอยู่ที่ประตู เธอแต่งตัวเรียบง่าย และเธอก็สะอื้นร้องไห้ เธอกำลังจับประตูราวกับว่าเธออาจจะล้มลงในเวลาถัดไป ความงามของเธออ่อนโยนและเปราะบาง แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เธอดูแก่แต่เธอยังคงมีเสน่ห์ ท่านแม่หมอยุงเฮาทันใดนั้นก็ตะโกน เขากระโจนไปข้างหน้า และรู้สึกราวกับว่าเขาสูญเสียการควบคุมไปโดยสิ้นเชิง เขากอดขาของหญิงสาวแน่น และเริ่มโวยวายใช่ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ที่น่าสงสารของเขาหัวหยุนเอ๋อ จูจูซิงจ้องไปที่ไต้มู่ไป และดวงตาของเธอก็แดงเล็กน้อย ท่านมันแย่มาก ทำไมท่านต้องทำให้มันพิเศษมาก ไต้มู่ไปหัวเราะคิกคัก ไม่น่าแปลกใจที่เขาเป็นทายาทของข้า เขามีกระดูกสันหลัง ข้าชอบเด็กคนนี้อย่างน้อย เขาก็ไม่เสียความพยายามของเขา เด็กดี ดีมาก ดีมาก คราวนี้ เอ้าสื่อขาอิจฉาข้าจนตาแดง ฮ่าฮ่าหัวอยู่เฮาไม่คิดว่าจะสูญเสียการควบคุมอารมณ์ไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นแม่ของเขาตอนนี้ อารมณ์ที่เขาเก็บกดไว้หลายปีได้ปลดปล่อยออกมาแล้ว แม้แต่การจากไปของถังอู่ถงและการทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่เคยทำให้เขาร้องไห้แบบนี้ หัวยุนเอ๋อลูบหัวลูกชายของเธอเบาๆ น้ำตาของเธอก็ไหลอาบแก้มเช่นกัน เธอต้องการดึงหัวยูเฮาขึ้น แต่เธอจะมีความแข็งแกร่งได้อย่างไรไต้มู่ไปเข้ามาอยู่ข้างเขาและดึงเขาขึ้นจากพื้น หลังจากที่เขาร้องไห้มาระยะหนึ่งแล้ว เจ้าเป็นคนตัวใหญ่ แค่ระบายสักครู่แล้วทุกอย่างจะดีเอง นี่เป็นโอกาสอันน่ายินดี เจ้าควรจะมีความสุขขณะที่เขาพูด เขาอย่างตบหลังหัวยูเฮาพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังของเขาพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาและทำให้เขาสงบลง ผู้อาวุโส ขอบคุณที่เติมเต็มความปรารถนาของข้า ถ้าหัวยูเฮาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ เขาจะเป็นคนโง่ เขาคุกเข่าลงกับพื้นและคำนับ3 ครั้ง ไต้มู่ไปปล่อยให้เขาทำเช่นนี้ มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา และเขารู้สึกภูมิใจเล็กน้อย เขาดีใจมากที่ไม่มีทางที่จะเอาชนะสิ่งนี้ได้ ใช่ ใครๆก็ยินดีที่จะมีลูกหลานเหมือนหัวยูเฮาเอาละลุกขึ้น ไต้มู่ไปโบกมือของเขาคราวนี้จูจูซิง เป็นคนที่ยกหัวยูเฮาขึ้นจากพื้น ไต้มู่ไปกล่าวว่าตอนนี้เจ้าและแม่ของเจ้ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เจ้ายังคงถูกเรียกว่าหัวยูเฮาหรือไม่หยุนเอ๋อข้าจะมอบเรื่องนี้ให้กับเจ้า ตกลงท่านผู้อาวุโสหัวหยุนเอ๋อยอมรับขณะที่เธอสะอื้นมีความขอบคุณในดวงตาของเธอจูจูซิงยิ้มและพูดว่าเจ้ากับแม่ของเจ้าถูกแยกจากกันมานานแล้ว เจ้าทั้งสองคงมีเรื่องต้องคุยกันมากมาย เข้าไปในบ้านและคุยกันต่อไปเถอะ ตกลงหัวหยูเฮารีบยอมรับคำพูดของเธอ เขาแค่รู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างติดอยู่ในลำคอของเขาจิตใจของเขาก็ยังวุ่นวายสำหรับเขามันมากเกินไป เขาไม่คิดว่าสิ่งอื่นมีความสำคัญในตอนนี้ เขาต้องการอยู่เคียงข้างแม่ของเขา หมออยู่เฮานั่งลงกอดแม่ของเขาหลังจากที่พวกเขาเข้าไปในบ้าน แต่ทว่าเขาหยุดน้ำตาไม่ให้ไหลต่อไป หัวหยุนเอ๋อรูปผมของเขาเบาๆและพูดด้วยความงุนงงว่าอยู่เฮาของข้าโตขึ้นแล้วจริงๆลูกเอ๋ยเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานมามากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้หัวอยู่เฮาส่ายหัวแน่นอนว่าเขาผ่านอะไรมามากมายแต่ทว่านั่นไม่สำคัญแล้วเมื่อเทียบกับการฟื้นคืนชีพของมารดาของเขา เขามีเรื่องจะพูดกับแม่มากมายแต่ทว่าเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรในตอนนี้เขาเป็นเด็กกำพร้ามาหลายปีแล้วแต่เขากลับเป็นลูกชายอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่มีค่ามากทั้งคู่ก็กอดกันแบบนี้พวกเขาค่อยๆสงบลงหัวยุนเอ๋อบอกหัวยูเฮาทุกอย่างเกี่ยวกับเธอดูเหมือนว่าหัวยุนเอ๋อได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่ทว่าหัวยูเฮามีความสามารถที่เทพเจ้าทั่วไปไม่มีในฐานะเทพชั้นหนึ่งคือเขาสามารถนำสมาชิกในครอบครัวจำนวนจำกัดมาสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าได้แม้แต่ใต้มู่ไปและจูตูซิงก็ทำไม่ได้ท้ายที่สุด Tangsan เป็นผู้คุมกฎในอาณาจักรแห่งพระเจ้าแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ได้แต่เขาก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่บ้างเมื่อพูดถึงพระเจ้าเป็นผลให้พวกเขาพบจิตวิญญาณของหัวดุนเอ๋อหลังจากที่ใต้มู่ไปและ Tangsan พูดคุยกันพวกเขาชุบชีวิตเธอและนำเธอมาสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าแม้ว่าเธอจะไม่ใช่เทพชั้น3แต่เธอก็ยังฟื้นคืนชีพหัวยูเฮาเป็นลูกหลานของใต้มู่ไปหลังจากที่ Tangsan ทดสอบหัวดูเฮาและฝึกฝนเขาแล้วทำไมเขาถึงจะซ่อนอะไรจากใต้มู่ไปนี่คือเหตุผลที่ใต้มู่ไปรับรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหัวยูเฮาเขาทราบได้ว่าหัวยุนเอ๋อเป็นปมที่ใหญ่ที่สุดในใจของหัวยูเฮาเพียงแก้ปมนี้เขาก็จะกลายเป็นพระเจ้าได้จริงๆนี่คือสาเหตุที่สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ทว่าหัวยูเฮาไม่สามารถนำผู้คนจำนวนมากเกินไปเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าได้เขามีเพียง2ตำแหน่งเท่านั้นหนึ่งคือหัวยุนเอ๋อและอีกหนึ่งสำหรับใต้เฮาอาณาจักรแห่งพระเจ้านั้นโดดเดี่ยวมากหัวยุนเอ๋อต้องได้รับรางวัลหัวยุนเอ๋อไม่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทวีปโต้หลัวแต่เธอสามารถสัมผัสได้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในพื้นที่ไม่กี่ร้อยตารางกิโลเมตรจากหลุมฝังศพของเธอ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เป็นวันที่เธอมีความสุขที่สุดนี่เป็นเพราะเธอได้ยินเสียงของผู้ชายที่เธอรักความเศร้าโศกและความเกลียดชังในใจของเธอค่อยๆหายไปเพราะเสียงของเขาและข่าวดีที่หัวยูเฮานำมาเธอจะไม่โล่งใจได้อย่างไรเมื่อได้เห็นหัวยูเฮาวันนี้โดยธรรมชาติแล้วหัวยูเฮาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าเขารู้สึกซาบซึ้งหลังจากเรียนรู้ว่าใต้มู่ไปได้ทำการฟื้นคืนชีพหัวยุนเอ๋ออะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของแม่ของเขาหลังจากที่อารมณ์ของหัวยูเฮาคงที่ไม่มากก็น้อยเขาเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขาแน่นอนเขาข้ามส่วนที่เขาเผชิญปัญหาและความยากลำบากมากมายเขาบอกเธอเกี่ยวกับสิ่งที่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้นอาณาจักรแห่งพระเจ้าดูเหมือนจะไม่มีวัฏจักรกลางวันและกลางคืนผ่านไปสักระยะประตูก็ดังขึ้นหัวยูเฮารีบลุกขึ้นและเปิดประตูเขาเห็นแต่ใต้มู่ไปยืนอยู่ข้างนอกเท่านั้นท่านผู้อาวุโสหัวยูเฮาคุกเข่าลงทันทีแต่เขาถูกหยุดด้วยใต้มู่ไปเอาละไม่ต้องมากพิธีนักในอาณาจักรแห่งพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างหยุนเอ๋อทำให้เจ้าเชื่อหรือไม่เจ้ายินดีที่จะใช้แส้ใต้ในตอนนี้หรือไม่ไม่ต้องห่วงเมื่อพ่อของเจ้ามาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าจะลงโทษเขาแทนแม่ของเจ้าเจ้าบ้าคนนั้นเขามอบชีวิตทั้งหมดให้กับอาณาจักรของเขาแต่ทำไมเขาถึงละเลยครอบครัวของเขาล่ะตั้งแต่ต้นหัวยุนเอ๋อไม่ได้พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแซ่แต่ทว่าหัวยูเฮาฉลาดมีบางอย่างที่ไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมหลังจากการฟื้นคืนชีพของมารดาความเกลียดชังและความขุ่นเคืองทั้งหมดก็หายไป ผู้อาวุโสข้ายินดีที่จะรับรู้ถึงบรรพบุรุษของข้าขณะที่เขาพูดเขาคุกเข่าลงอีกครั้งคราวนี้ไต้มู่ไปไม่ได้หยุดเขาเขาหัวเราะเท่านั้นตกลงตกลงในอนาคตเจ้าจะถูกเรียกว่าไต้อยู่เฮาไต้มู่ไปค่อนข้างพอใจกับชื่อนี้เขาลากไต้อยู่เฮาออกจากบ้านไปที่ลานบ้านมีอาหารเลิศรสมากมายถูกจัดเตรียมไว้รอบโต๊ะไต้มู่ไปหยิบถังเหล้าและเทเหล้าในชามให้ตัวเองก่อนจะส่งต่อให้กับไต้อยู่เฮาไต้อยู่เฮารีบรับมันเขายังเทเหล้าให้จูจูซิงและแม่ของเขาหลังจากนั้นเขาก็เทให้ตัวเองไต้มู่ไปหยิบชามเหล้าขึ้นมาแล้วพูดว่ามื้อนี้จะเป็นการฉลองการเลื่อนตำแหน่งเป็นเทพเจ้า ขอบคุณท่านผู้อาวุโสไต้อยู่เฮาดีใจมากที่ได้เห็นแม่ของเขาเขาดื่มเหล้าลงไปไต้มู่ไปดื่มเหล้าของเขาจนหมดและหัวเราะอย่างเต็มอิ่มมหัศจรรย์มหัศจรรย์มากไต้มู่ไปเปลี่ยนหัวข้อและถามไต้อยู่เฮาว่าเจ้าเคยเห็นถังซานตั้งแต่เจ้ามาถึงอาณาจักรแห่งพระเจ้าหรือไม่การแสดงออกของไต้อยู่เฮาเปลี่ยนไปอย่างขมขื่นเขาเล่าทุกอย่างที่เขาพบตั้งแต่เขามาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์ไต้มู่ไปก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของเขาหัวยุนเอ๋อดูเป็นกังวลมากจูจูซิงพ่นลมหายใจและกล่าวว่าเขากบฏเมื่อเรากลับไปหาเขาเราจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรเจ้าบ้างไต้มู่ไปจ้องมองไปที่จูจูซิงและมองดูเธอเขากล่าวว่าข้าได้ยินมาว่าถังซานพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเขาไม่พอใจเจ้ามากเขามีลูกสาวเพียงคนเดียวและเขารักเธอมากไม่น่าแปลกใจที่เขาทำอย่างนี้หลังจากสิ่งนี้เกิดขึ้นอาณาจักรของพระเจ้าให้ความสำคัญกับอำนาจเป็นอย่างมากเจ้าเป็นพระเจ้าชั้นหนึ่งเอาชนะเขาไม่ได้แต่ทว่าเจ้าต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเจ้าเข้มแข็งพอเท่านั้นที่จะเอาใจเขาและทำให้เขาคิดว่าเจ้าสามารถปกป้องลูกสาวเขาได้ที่จริงแล้วเจ้าไม่ต้องกังวลถ้าเขาเสนอว่าเจ้าต้องเอาชนะเขาก็แค่ทำให้ดีที่สุดพยายามที่จะยึดมั่นในบางครั้งที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราตกลงขอบคุณท่านมากท่านผู้อาวุโสหลังจากฟังคำพูดของไต้มู่ไปแล้วไต้อยู่เฮาก็รู้สึกโล่งใจอย่างมากเมื่อเขาคิดถึงความสัมพันธ์ของเขากับเปยเปยและคนอื่นๆเขาก็เข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าทำไมเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นแรกจึงสนิทสนมกันมากด้วยผู้อาวุโสสองคนมันทำให้งานของเขาง่ายขึ้นมากหลังจากงานเลี้ยงที่หรูหราไต้มู่ไปและจูจูซิงอนุญาตให้หัวยุนเอ๋ออยู่ในบ้านไม้ทั้งคู่ก็พาไต้อยู่เฮาขึ้นไปบนท้องฟ้าในอาณาจักรแห่งพระเจ้าเมฆนั้นต่ำมากคลื่นของพลังงานต้นกำเนิดของสวรรค์และโลกสามารถสัมผัสได้ในเมฆเมื่อหายใจเข้าไปพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขา หัวยุนเฮาสงบสติอารมณ์หลังจากฟังคำแนะนำของไต้มู่ไปเขาปรับการไหลเวียนของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของเขาในเวลาเดียวกันเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเขาเองใช่เขาเป็นเทพระดับหนึ่งอยู่แล้วเขาเป็นเทพเจ้าแห่งอารมณ์ไต้มู่ไปดูเหมือนจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่และพูดว่าถ้าเจ้าเพียงแค่ต้องการต่อต้านเขาเจ้าก็แพ้การต่อสู้ครั้งนี้แล้วก่อนที่เจ้าจะสู้กับเขาเจ้าไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นคนหรือพระเจ้าเขาจะปลดปล่อยศักยภาพของเขาให้สูงสุดได้อย่างไรถ้าเขาไม่มีเจตจำนงที่จะชนะเนื่องจากเจ้าได้กลายเป็นพระเจ้าไปแล้วจึงไปไม่ได้ที่เจ้าจะไม่เข้าใจตรรกะนี้ไต้อยู่เฮาประหลาดใจเมื่อเขาได้ยินเขาพูดแบบนี้ใช่ถ้าเขาไม่แม้แต่จะคิดชนะความแข็งแกร่งของเขาในการต่อสู้จะสามารถปลดปล่อยออกมาได้ขนาดไหนแต่ทว่า เขาเป็นพ่อของอู่ถง ไต้อยู่เฮ่ากล่าวอย่างขมขื่นเล็กน้อย ไต้มู่ไปดูถูกและตอบว่า เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำร้ายเขาด้วยพลังของเจ้าจริงๆ หรือ เชื่อข้า เพียงแค่ใช้พลังทั้งหมดของเจ้า อย่าแม้แต่จะพูดถึงว่าเจ้าจะทำได้หรือไม่ แม้ว่าเจ้าจะทำได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับอาณาจักรแห่งพระเจ้า ไต้อยู่เฮ่าไม่ได้ดำเนินการต่อ แต่ทว่าเขากลัวน้อยกว่าเมื่อก่อนมาก เมื่อเขาเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรก ความไม่คุ้นเคยทำให้เขารู้สึกกลัวเล็กน้อย โชคดีที่เขาได้พบกับไต้มู่ไปและจูตูซิงในช่วงเวลาวิกฤต ซึ่งทำให้เขาสงบลง ความมั่นใจของเขากลับมาอย่างช้าๆ ท้ายที่สุด เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัว และเขาได้เอาชนะตี้เถียน ผู้อยู่ยงคงกระพันใช่ อาณาจักรแห่งพระเจ้าทำให้เขากดดัน แต่ทว่าเขาค่อยๆ เปลี่ยนมันเป็นแรงจูงใจหลังจากที่เขาสงบลง ไม่นานหลังจากนั้น ห้องโถงศาลานั้นก็อยู่ในสายตาแล้ว เมื่อเขาเห็นมันไต้อยู่เฮ่าก็ตื่นเต้นทันที นี่เป็นเพราะถังอู่ถงอยู่ที่นั่น ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องเจอเธอวันนี้ เขาต้องอธิบายตัวเองกับเธอ ร่างสีทองมากกว่า10ร่างขวางเขาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้าใกล้ด้วยซ้ำ เมื่อพวกเขาเห็นไต้มู่ไปและจูตูซิง พวกเขาก็โค้งคำนับและทักทายพวกเขาทันที ในขณะที่ไต้มู่ไปและจูตูซิงต่างก็เป็นเทพชั้นสอง พวกเขาใกล้ชิดกับ Tangsan มาก โดยธรรมชาติแล้ว พวกเขามีสถานะที่สูงส่งในอาณาจักรแห่งพระเจ้า ไต้มู่ไปกล่าวว่าโปรดเชิญเทพสมุทรออกมา เรามีเรื่องต้องคุยกัน ตกลง กรุณารอสักครู่ ชายชุดทองคนหนึ่งไปรายงานทันที ในไม่ช้าลำแสงสีน้ำเงินก็ส่องลงมาจากท้องฟ้ามันคือ Tangsan แต่ทว่าเขาไม่ได้สวมชุดสีแดงเหมือนตอนที่เขาได้ตามไต้อยู่เฮ่าอีกต่อไป เขาเพ่งสายตาเมื่อเห็นไต้อยู่เฮ่า รัศมีแห่งการฆ่าของเขาถูกเปิดเผยทันที แต่ทว่ามันต้องหายไปเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นไต้มู่ไปและจูตูซิง พี่ใหญ่ ทำไมท่านสองคนมาถึงที่นี่ Tangsan ถาม เขาดูเฉยเมยเล็กน้อย ไต้มู่ไปกล่าวว่าเพราะผู้ชายคนนี้น้องซานเจ้าแก่แล้วทำไมเจ้ายังคงถือความขุ่นเคืองกับผู้ชายคนนี้ข้ารู้ว่าเจ้ารักอู่ถงแต่เจ้าควรให้โอกาสเขาอธิบาย Tangsan พ่นลมและตอบว่าด้วยความสัมพันธ์ของเรา เราสามารถตกลงในเรื่องอื่นได้ แต่ทว่าไม่มีวิธีแก้ไขสำหรับเรื่องนี้ข้ามีเพียงลูกสาวเพียงคนเดียว แต่เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสในโลกมนุษย์ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายอู่ถงอีก เว้นแต่เขาจะเอาชนะข้าได้